เศษเหล็กของเราเยอะมากกระไก่ล้างตัว เอ้ยเอ้ยมีใครมา มีใครมา เฮ้ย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 โอ้ยหมาเห่าหมาเห่าอะไรหมาเห่าอะไร วันนี้เจฟฟี่จะพาไปทำงาน ไปดูว่าที่เหมืองทองเวลาเย็นอย่างเงี้ยเขาทำอะไรกันบ้าง
Okay.
ที่อยู่ข้างบนรถก็คงจะเป็นเท่าแก่คนดีคนเดิมที่คุณผู้ชมเห็นนะ วันนี้มีรถมารับไป เพราะว่าเศษเหล็กของเราเยอะมากกระไก่ล้างตัว ว้าว 伟哥，你要放在哪里？放在那边啊？哦，全部都要丢掉了吗？
我强调你要盖房子啊。
这里盖房子了。哦，OK OK。哇，เท่าแก่บอกว่าเดี๋ยวจะเคลียร์พื้นที่ตรงนี้เพื่อที่จะเอามาทำห้อง ไม่รู้ว่าห้องอะไรอ่ะ
老老保安包那个多过人。
อ๋อ ห้องพักคนงานใหม่ไม่พอแล้วที่เหมืองเราก็ตั้งขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆนะคุณผู้ชม ปะเดี๋ยวนั่งอยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวเจฟฟี่ขออยู่ตรงนี้ ไปกับเท่าแก่ ไปแล้วนะคุณผู้ชม <laughs> ว้าว
站稳啊！
โอเค โอเคจ้าเหมือนโอ้โห โอ้โห ตอนนี้เจฟฟี่อยู่ตรงนี้คุณผู้ชม
你要站稳啊！
โอเค โอเคจ้าเหมือน哦，丢在这里，
呃，就
等一下那个车过来拿，对不对？
哎，等那个车过来拉走，
哦，他什么时候过来啊？
应该明天。
明天啊？哦，哇哇！เอานะ ไปต่อสู้ๆโอเค โอเควัดจอแล้วไว้ก็太多狗了น้องหมาตามมามันอันตรายเดี๋ยวไปละ ลูกตามเราอ่ะ เป็นบอดี้การ์ดที่ดีเกินไปอ่ะสเลปปี้นี่จะเป็นหน่วยหน้าสโมกี้คอยเดินประกบข้างก้าวขาซ้ายนางก้าวขาซ้ายเราก้าวขาขวานางก้าวขาขวานะเขากำลังสร้างอะไรนี่ 张哥，这个你在干什么啊？
这个建的房子，这里边住七七八个人嘛，
几几个房啊？这里？
一间一间，
因为อ๋อ
一大间。
อ๋อโอเคโอเค อันนี้ก็คือเขาสร้างห้องใหญ่หนึ่งห้องให้กับคนงานใหม่ เพราะว่าตอนนี้คือเราขยับขยายแล้วคนงานไม่พอแล้วไง ฮัลโหล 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 แม่อุ้มหน่อยแม่อุ้มหน่อยอันนี้ ฮัลโหล เธอแก่มาทำตัวทำตัวตั้งใจทำงาน เดี๋ยวทำยังไงวะ ทำยังไงอ่ะทำตัวตั้งใจทำงาน <laughs> ตรงนี้คือเขารู้หมดเลยว่าเรามาเล่นๆ ไปก่อนนี่ <laughs> เอ้ยเอ้ยมีใครมา มีใครมา เฮ้ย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 มีใครมาเฮ้ยโอ้ยหมาเห่าหมาเห่าอะไรหมาเห่าอะไรเขาทำอะไรกันอะ เอ้ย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 เจ้าหมา เฮ้ย โอ้เขามาขนของกันคุณผู้ชม ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ลูกๆก็แค่ทำหน้าที่ โอ้ย น่ารักมากเลยไอ้หอย ก็ถือว่าสนุกสนานกันไปนะวันนี้ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปเจฟฟี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เจฟฟี่ด้วย ตอนนี้เจฟฟี่มีขายเสื้อ จริงๆขายเสื้อก็ทำขำๆเพราะว่าลูกน้องเขาทำงานกันตึงตังตึงตังเครียด ก็หาเรื่องให้ลูกน้องในเหมืองได้ทำอะไรกันคุณผู้ชมอุดหนุนได้เสื้อเจฟฟี่ ไปดูโฆษณากันเลย Where dishes and dishes gonna give you the power of dodging.
Are you sure?
Yes, try it on. Wow! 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 Wow!